สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่อาการสมองเสื่อมของประธานาธิบดีโจ ไบเดนที่แสดงออกอย่างชัดเจนในเวทีดีเบตกับผู้ท้าชิงอย่างโดนัลด์ทรัมป์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นว่าไบเดนเป็นเพียงหุ่นเชิดในทำเนียบขาวหรือไม่ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งสูงสุดของสหรัฐอเมริกามาโค รูบิโอสมาชิกวุฒิสภาจากพรรครีพับลิกันได้ออกมาตั้งคำถามถึงความสามารถของไบเดนในการเป็นผู้นำประเทศโดยรูบิโอระบุว่าคุณต้องถามตัวเองแล้วว่าใครเป็นคนตัดสินใจเรื่องต่างๆในแต่ละวันในทำเนียบขาวเพราะผมไม่คิดว่าคนที่คุณได้เห็นในคืนนี้ซึ่งหมายถึงประธานาธิบดีโจไบเดนจะสามารถดูแลรายละเอียดต่างๆของการบริหารประเทศได้ณเวลานี้ วิเวกรามาสวามีอดีตผู้สมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีเขียนใน X ค่ะว่าข้อความของเขาถึงพรรคเดโมแครตก็คือยุติเรื่องตลกที่ว่าโจไบเดนจะเป็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเขาไม่ใช่แม้แต่ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำเขาเป็นหุ่นเชิดสำหรับทีมผู้จัดการผู้บริหารเขาควรหลีกทางและยุติการเป็นผู้รับสมัครเลือกตั้งทันทีตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐจะควบตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยทำให้ไบเดนมีอำนาจในการสั่งการกดปุ่มอาวุธนิวเคลียร์แต่ด้วยอาการสมองเสื่อมและไม่สามารถสื่อสารได้อย่างต่อเนื่องหรือเป็นเหตุเป็นผลหรือความไร้สมรรถภาพทางร่างกายจึงเป็นเรื่องน่ากังวลใจอย่างยิ่งที่การตัดสินใจในนโยบายต่างๆที่สำคัญของสหรัฐอยู่นอกเหนือการรับรู้หรือการควบคุมของไบเดนแต่กลับอยู่ในมือของทีมผู้จัดการที่ไม่ได้ผ่านการเลือกตั้ง มาร์ติน อาร์มสตรองแห่ง armstrongeconomics.com กล่าวว่ากลุ่ม Neo-Conservative หรือกลุ่มอนุรักษ์นิยมสายใหม่ที่มีความคิดเห็นรุนแรงอยู่เบื้องหลังการควบคุมโจไบเดนทำให้การออกนโยบายต่างๆที่มาจากฝ่ายบริหารเป็นไปในทิศทางที่ต้องการก่อสงครามโลกโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือผลประโยชน์ของคนอเมริกันอย่างแท้จริงค่ะ ต่อกันที่การเลือกตั้งฝรั่งเศสกันบ้างค่ะที่พรรค National Rally ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายขวาของมารีน เลเพนชนะการเลือกตั้งรัฐสภารอบแรกในฝรั่งเศสโดยคะแนนเสียงร้อยละ 34.2 จากข้อมูลเบื้องต้นจำนวนผู้สมัครสมาชิกสภาทั้งหมดที่ชนะจะทราบผลหลังจากการเลือกตั้งรอบที่ 2 ในสัปดาห์หน้ากระทรวงมหาดไทยฝรั่งเศสได้ประกาศผลเบื้องต้นสำหรับการเลือกตั้งรัฐสภารอบแรกคือพรรค National Rally นำมาด้วยคะแนนเสียงร้อยละ 24.2 พรรค New Popular Front อยู่ในอันดับที่ 2 โดยคะแนนเสียงร้อยละ 29.1 และพรรคแนวร่วมขวากลางของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงมาเป็นอันดับ 3 โดยคะแนนร้อยละ 21.5 จากผลเบื้องต้นเหล่านี้คาดว่า National Rally จะได้ที่นั่งในรัฐสภาระหว่าง 240 ถึง 270 ที่นั่ง ซึ่งจะได้คะแนนเสียงข้างมากตามการคำนวณของสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ ขณะเดียวกันก็คาดว่าแนวร่วมของมาครงจะสูญเสียที่นั่งมากกว่า 160 ที่นั่ง และอาจชนะได้เพียงระหว่าง 60 ถึง 90 ที่นั่ง จากทั้งหมด 577 ที่นั่งมารีน เลอเพนประกาศชัยชนะเหนือผู้สนับสนุนมาครง และเรียกร้องประชาชนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนให้สนับสนุนพรรคของเธอต่อไปอย่างเข้มแข็งในการเลือกตั้งรอบที่ 2 ในสัปดาห์หน้าค่ะ กลับมาที่เอเชียกันบ้างที่เกาหลีเหนือออกมาวิพากษ์วิจารณ์แผนงานร่วมซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งจบลงไปในวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะโดยระบุว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของทั้ง3ประเทศพันธมิตรที่เข้าใกล้การเป็นเนโต้เวอร์ชันเอเชียเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากองทัพเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและสหรัฐทำการซ้อมรบร่วมที่มีชื่อว่า Freedom Edge โดยมีเรือพิฆาตของกองทัพเรือเครื่องบินรบและเรือบรรทุกอากาศยานพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐทีโอดอร์ รูสเวลต์เข้าร่วมโดยมีจุดประสงค์ที่จะยกระดับความสามารถในการป้องกันการโจมตีทางอากาศด้วยเรือดำน้ำและขีปนาวุธ การซ้อมรบครั้งนี้ถูกกำหนดจัดขึ้นระหว่างประชุมสุดยอด3ประเทศที่แคมป์เดวิดเมื่อปีที่แล้วเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของความร่วมมือทางทหารของกันและกันในช่วงที่มีความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีจากการเดินหน้าทดสอบอาวุธของเกาหลีเหนือสื่อ KCNA อ้างแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีเหนือและรายงานว่าเปียงยางจะไม่เพิกเฉยต่อการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกลุ่มก้อนทางทหารที่นำโดยสหรัฐและพันธมิตรและจะปกป้องสันติภาพในภูมิภาคด้วยการตอบโต้อย่างเต็มที่และเชิงรุกกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีเหนือยังระบุด้วยว่ากรุงวอชิงตันเดินหน้าความพยายามเชื่อมต่อเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเข้ากับเนโตและเสริมว่าความพยายามของเกาหลีใต้ที่จะส่งอาวุธให้กับยูเครนคือตัวอย่างหนึ่งของความพยายามที่กล่าวถึงค่ะ กลับมาที่การดีเบตระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์กันอีกสักข่าวหนึ่งค่ะแต่ว่าเป็นสถานการณ์เรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นและตลาดหลักทรัพย์แข็งแกร่งขึ้นหลังจากจบดีเบตรอบแรกค่ะโดยดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าแตะระดับสูงสุดนับจากเดือนพฤศจิกายนปี 2023 ก็คือปีที่แล้ว รวมถึงดัชนี S&P 500 ดีดตัวขึ้น หลังเสร็จสิ้นการดีเบตชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ โดยสหรัฐกำลังเดินหน้าสรรหาประธานาธิบดีคนใหม่ และกำลังยุ่งกับการเตรียมการเลือกตั้งรอบที่ 60 ของประเทศ โดยไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งเห็นการดวลกันระหว่างคู่ท้าชิง ก็คือโจไบเดนและโดนัลด์ทรัมป์ที่จะชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีนั่นเองล่ะค่ะ มีหลายประเด็นที่หยิบยกขึ้นมาถกเถียงกัน พอเสร็จสิ้นการดีเบต เงินดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้นทันที เพราะคาดว่าโดนัลด์ทรัมป์จะชนะการเลือกตั้ง การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอยู่ในสายตาของหลายฝ่าย ทั่วทั้งโลกต่างรอดูผลที่จะออกมา ซึ่งคาดว่าก็จะรู้ตัวประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ในไม่ช้า คนอเมริกันส่วนใหญ่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ โซเชียลมีเดียประสานเสียงเชียร์ทรัมป์ เพราะมองว่าถ้าทรัมป์ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดี สหรัฐก็จะกลับมามั่งคั่งอีกครั้งหนึ่งค่ะทรัมป์ยังเป็นที่กล่าวขวัญในนโยบายเศรษฐกิจชุดใหม่ ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาตั้งใจจะทำถ้าได้รับเลือกให้เป็นผู้นำสหรัฐ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าจะสนับสนุนบิตคอยน์และจะทำให้สหรัฐเป็นศูนย์กลางของคริปโตเคอเรนซีซึ่งก็ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนว่าบิตคอยน์จะเป็นประเด็นสำคัญของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในครั้งนี้ปัจจุบันมีชาวอเมริกัน16%ที่เป็นเจ้าของบิตคอยน์จากการเปิดเผยของทรัมป์และแน่นอนว่าคนกลุ่มนี้จะพร้อมใจกันโหวตให้กับโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ข่าวดีสำหรับใครที่ซื้อหุ้น NVIDIA ไม่ทัน ตาม 2 ตัวนี้ก็เรียกว่าไม่ตกขบวนละค่ะสำหรับหุ้นที่กล่าวถึงก็คือหุ้นของ Intel Corp ที่ปัจจุบัน Intel Corporation ซื้อขายอยู่ที่ 30.97 ดอลลาร์ สะท้อนการลดลงอย่างมีนัยสำคัญที่38%นับตั้งแต่ต้นปี แม้จะเผชิญกับความท้าทายต่างๆ เช่นการสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดใน CPU และภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในปี 2022 แต่ Intel ก็มีสัญญาณของการฟื้นตัวหลังจากบริษัทเปลี่ยนความสนใจไปที่ AI และการผลิต บ่งบอกถึงการฟื้นตัว ชิปเร่งความเร็ว Gaudi ที่ 3 ของ Intel มีราคาอยู่ที่ 15,650 ดอลลาร์ เสนอราคาต่อประสิทธิภาพที่แข่งขันได้ เมื่อเทียบกับชิป H100 ของ NVIDIA ซึ่งมีราคาประมาณ 30,000 ดอลลาร์ ราคาที่แข่งขันได้นี้สามารถดึงดูดส่วนแบ่งการตลาดที่สำคัญในอุตสาหกรรม AI ที่กำลังเติบโต นอกจากนี้การมุ่งเน้นของ Intel ในการขยายกำลังการผลิตโดยการลงทุนจำนวนมากและการสนับสนุนจากนักลงทุนที่มีชื่อเสียงรวมถึงกฎหมายชิปส์ของรัฐบาลสหรัฐจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวโน้มในอนาคตค่ะต่อกันที่อีกตัวหนึ่งอย่าง AMD กันบ้างค่ะหรือว่า Advanced Micro Devices วางตำแหน่งตัวเองเป็นผู้นำในภาคส่วน AI โดยได้รับคะแนนซื้อที่แข็งแกร่งจากนักวิเคราะห์หลายรายด้วยกัน ซิตี้คาดว่า AMD จะสามารถครองส่วนแบ่งตลาด GPU สำหรับศูนย์ข้อมูลมูลค่า 15,000 ล้านดอลลาร์ได้ประมาณ10%แนวโน้มการเติบโตของบริษัทได้รับการเสริมแรงด้วยความต้องการโครงสร้างพื้นฐานด้านศูนย์ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นซึ่งก็คาดว่ายอดขายชิป AI จะเพิ่มขึ้นถึง 4,000 ล้านดอลลาร์ในปีนี้เพิ่มขึ้นจากประมาณการที่ 3,500 ล้านดอลลาร์ในเดือนมกราคมซึ่งแสดงให้เห็นถึงความต้องการโซลูชัน AI ที่มากขึ้น AMD วางแผนจะเปิดตัว GPU สำหรับศูนย์ข้อมูลใหม่ทุกปีโดยจะมีการเริ่มจาก MI 325X และจะพัฒนาไปสู่สถาปัตยกรรม CDNA 4 ในปี 2568 เพื่อให้มั่นใจว่าจะปรับปรุงขีดความสามารถของ AI อย่างต่อเนื่องแม้ว่า Intel Broker จะถูกโจมตีทางไซเบอร์เร็วๆนี้แต่ AMD ก็มีรายงานว่าผลกระทบที่ส่งผลต่อการดำเนินงานมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นโดยยังคงมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาผลิตภัณฑ์และกลยุทธ์การเติบโตขณะนี้หุ้นของ AMD ต่ำกว่าจุดสูงสุดล่าสุดประมาณ30%ซึ่งอาจแสดงถึงโอกาสในการซื้อสำหรับผู้ที่มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับศักยภาพระยะยาวของบริษัทท่ามกลางการเติบโตของอุตสาหกรรมทั่วทั้งอุตสาหกรรมค่ะและนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นสำคัญที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยรายงานค่ะ